ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงาน พระราชทานเพลิงศพ พระครูไพศาลชัยคุณ หลวงพ่อตี สิริอายุ แปดสิบสอง ปี พรรษา หกสิบ อดีตที่ปรึกษา เจ้าคณะตำบลตลุก อดีตเจ้าอาวาสวัดอินทาราม หรือวัดตลุก ตำบลตลุก อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม วันศุกร์ที่หนึ่ง และวันเสาร์ที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สวดพระอภิธรรม อุทิศถวายแด่ พระครูไพศาลชัยคุณ หลวงพ่อตี วันอาทิตย์ที่สามเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา พระภิกษุสงฆ์ สวดธรรมนิยาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร เวลา สิบสามนาฬิกา พระภิกษุสงฆ์ สวดมาติกาบังสุกุล เวลา สิบหกนาฬิกา พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูไพศาลชัยคุณ หรือหลวงพ่อตี ณเมรุชั่วคราว วัดอินทาราม หรือวัดตลุก ตำบลตลุก อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท ติดต่อร่วมทำบุญ ร่วมเปิดโรงทานได้ที่ พระวันชัย ชยธรรมโม รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดอินทาราม หรือวัดตลุก และพระครูปลัดโอสถ สิริมังคโล ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ทางวัดอินทาราม หรือวัดตลุก จึงใคร่ขอประชาสัมพันธ์ มายังคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ทราบ โดยทั่วกัน